สวัสดีครับผมมิสเตอร์เฟิร์สนะผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับน้องพลอยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับอ่าเด
โอ้ย
วันนี้ map <laughs> ต้องตีกันเรื่อยเลยเป็นอะไรกันนะ
<laughs>
<laughs> map นี้ก็จะเป็น map ที่ชื่อว่า Anti Apocalypse อะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นเราจะเป็น agent สองคนนะครับผมมาทำภารกิจนั่นเอง
เฮ้ยปืน
พลอยเรานั่งบนเก้าอี้ได้ด้วย
มันมีปืนตรงนี้ด้วยอ่ะ
ตรงนั้นกล่องอะไร อ๋อเราต้องหยิบปืนคนละกระบอกใช่ไหมอ่าโอเคเอาปืนมา
ยิงพี่ได้ไหมยิงทิ้งอ่ะ
นี่
<laughs> ยิงพี่แม่ง
เดี๋ยวพลอยตายด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยทำไมมันมัน warp เฮ้ยตรงมันเข้าไม่ได้มัน
พลอยอยู่ในใจนะเว้ย อ่ะ
warp
เออใช่แสดงว่าอ๋อนี่เราต้องยิงไงเราต้องยิง
เฮ้ยเดี๋ยวอ่าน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 ปืน เออ
นี่อ่ายิง เรายิงปุ่มแล้ว
เหรอ
นี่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  start map อยู่ตรงนี้ start map อยู่ตรงนี้
ตรงไหน
มามาพลอยนี่มามาเนี่ยอ่านี่ start map อยู่ตรงนี้เออมา
หนูก็งงว่ายิงปุ่มทำไมวะ
จุด
เออ
กดดิ
ฮัลโหลมิสเตอร์
Hello สวัสดีวิสาทเฟิร์สและพลอยเองผมเป็นคนสร้าง map นี้เองคุณต้อง hype กับการเล่นครั้งนี้แน่นอนและไม่สามารถรอการเล่นนี้ได้เพียงแค่ double check ว่าคุณทำตามกฎหรือยังบางคนอาจจะไม่เข้าใจของมันถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็คลิกขวาที่ setting แล้วก็ sign again กดไปเออเฮ้ยเฮ้ยมากดตรงนี้เดี๋ยวเออกดตรงนี้เออกดเนี่ย
อื ม <laughs> ก็แล้ว
เออโอเค map resource pack ก็ใช้แล้ว
<laughs>
อ่ะตอนนี้ไปอ่าบอกตรงกลางนี่ไงเจอแล้วให้มาบอกตรงกลางอ่าปังคลิกขวาทั้งคู่อ่าสีแดงสีแดงอ่าแสดงว่าพร้อมแล้วทั้งคู่อ่าเยี่ยมมาก
ปึ้ม ทำไมอะ สีอะไรอะ
right click ที่ start map แล้วมึง start map อยู่ตรงไหน
สสสสตาร์ท
ตรงนี้เหรออ๋อนี่ actually click to actually start map นี่เออเพิ่มแล้วเริ่มแล้วอ่า
ตกใจบล็อกสีดำ
Anti Apocalypse Agency นะครับผม by The Morris เราถือปืนไว้ก่อนถือปืนไว้ก่อนเราจะทำอะไรเอ่ยนี่
อืม
chapter หนึ่งมันคือภารกิจลับนะ ลับลับล่อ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 ลับลับ
วิ
แง่โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่กำลังจะทำลายโลกนี้ agent พวกเรามันคือ AAA ในนาม เอ เอเอ่อเราจะต้องหยุดพวกมันให้ได้ผู้ก่อการร้ายนี่กำลังทำการแฮ็กคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็ยิงระเบิดนิวเคลียร์ไปแล้วทำลายโลกนี้ไปกินน้ำก่อนโอ้
หืม สุไปสุนทีจังละ
ตอนนี้ agent จาก เอ เอ สาม เอ พออิงและวิจารเปิดจะทำลายแผนมัน
วิว่างแล้วไปทางไหนอะ
ไปไหนเอ่ย
<laughs> ไปทางไหนอะ
ติด barrier ว่ะเฮ้ยฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะตอนนี้พวกเราจะต้องไป library ก่อนวอกกี้ทอกกี้บอกดีมากนายเราจะนำทางไป library เองอย่างแรกคือวาง ที เอ็น ที ก่อนเออ ที เอ็น ที ตรงไหนวะเราเข้าใจแล้ววอครีมาสตะ เรียไคเดสใช่ไหม
อ๋อไปได้ทางเดียว
ใช่ไปทางเดียว
เฮ้ยเจ๋งอะ
ไม่ใช่ นี่ library เราเจอ library แล้วถือปืนไว้ถือปืนไว้ถือปืนไว้อ่าหวัดดีอ่าเช็คเฮ้ยยิง
อุ้ย วะพี่
นี่แน่ พลอยจ้าพลอยจะยิงเขาตามไหม
หนูขอโทษ หนูขอโทษ
อ่าอ่ามาโอเค
อื
สายยิงจบเคลียร์เคลียร์อ้าวพูดหน่อยดิ
ม
<laughs> แหม เราต้องอินกับมันหน่อยสิโถ
หนูขอโทษนะ
อันนี้อะไรเอ่ย Open กับ Close
Open Open ครับ
Open Close
อุ้ยนั่งได้ด้วยแบบแง่สุนที <laughs> เอาไม่ใช่เหรอโทษ
อ๋อใช่เวลาสุนทีไหมเนี่ยเฮ้ย
เอาเหรอ
เราต้องน่าจะหาปุ่มเนาะหาปุ่มแถวนี้
ฟึบ
อ๋อเนี่ยบันไดบันไดบันไดใช่ไหม
อือหือแวบ
อ๋อบันไดโอเค
แล้วมาทำไมอะ
เอาอ่าเข้าประตูไป
แล้วแล้วมาทำไมอะ
อ๋อมันใกล้แล้วใช่แล้วเฮ้ยเราหลบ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  เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบไว้หลบไว้การ์ดบอกว่าไอ้สาม เอ เอเจนต์อยู่ที่นี่ถ้าเกิดเจอมันฆ่ามันทันทีต้องหลบไว้นะจำไว้นะพลอยเราต้องทำไงเนี่ยเฮ้ย
เออนั่นดิทำไงอะ
พวกเราจะต้องไปที่อื่นเฮ้ยพวกเราเราต้องหนีไอตัวพวกกาดนี่ให้ได้นะเรามีช้อยอื่นไหมนี่พี่ต้องแปลให้ด้วยใช่ไหมเฮ้ยมัน
ใช่
<laughs> มันดูบ้ามากเลยนะเว้ยอ้าวล่ะนับหนึ่งถึงสามพวกเราจะกระโดด one two three อ่ะโดด
<laughs> โดดแค่เนี้ยไอ้บ้าก็ให้ลงมาข้างล่างไม่ใช่เหรอเออเอ้ยยามเหมือนเหมือนเหมือนยามเห็นว่ะ
โดด ใช่ไงยามเห็นแล้วยิง อี
อ๋อความแม่นเปิดใน
อี เอาจะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวขอโทษพี่
พลอยจะยิงพี่ทำไม
<laughs>
What the
ก็พี่ไปขวางทางกระสุนอะ
โอ้โห อ่าอ่าพลอย
เฮ้ยทางนั้นมันเปิดแล้ว
อ๋อเปิดแล้วใช่ไหมโอเค
อืมไม่ให้เปิดแล้วปิดวะโอ้โหพี่
อ่า อันนี้เปิดแล้วปิดใช่ไหมปิดดิอ่าโอเค
รี รีกระสุนซะ
รีกระสุนโอเคมาเราลงมาแล้วเราลงมาแล้วเราลงมาแล้ว
จริงๆเขาบอกให้โดดลงไปยิงข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงวางที
วาง
เอ็น ทีทุกมุม
ระวางไว้ตรงไหนวะ
วางมุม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 เออโอเคไหนอ่าเยี่ยมมากแล้วเราก็ยิงกาดกาดมายิง
ทำไมหนูไม่เห็นกาดวะกาดอยู่ไหนอะ
นี่ไงกาดมาแล้วนี่ไง
อุ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ยหนูรำคาญไอ้ตรงนี้มาก
เอ้ย
เออ
reload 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 reload
ได้ละ อ่ะแล้วหนูก็เผลอกด reload ตลอดเลย
โอเค
<laughs> เวลาบางทีมันกดค้างเอาไว้แล้วมัน
โอเคพวกเรา support ได้ไหมเฮ้ยบอสคุณอยู่ไหมอ้าวมีปัญหาอะไรหรือเออพวกเราอยากจะพูดว่า
อืม
guard library เรายิงมันหมดแล้ว <laughs> พวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่แล้วพวกมันมีกำลังสิบห้านะหลังจากนั้นปัญหามันกำลังมาเราจะต้องใช้ ที เอ็น ที สามอันโอเคงั้นเราเปลี่ยนไปเป็นแผน B เราจะไปที่ลิฟต์ทางขวามุมทางขวานะแล้วไปที่ชั้นสองนะเราไปวาง
อุ้ย ลิฟต์ทางขวา
ที เอ็น ที ทั้งคู่ตรงนั้นเข้าใจไหมพลอย
เข้าใจครับ
อย่ายิงพี่อีกนะอย่ายิงพี่อีกนะ
นี่พี่เป็นคนหรือเปล่าเนี่ยแม่งมีกี่ชีวิตวะ
แหมพี่มี skill พระเอกอย่าลืม
หรอ เออนั่งชิว
อ่า นี่นี่ฉัน นี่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 เราจะ
อุ้ย โหเปิดซะ
เราเข้าลิฟต์เราเข้าลิฟต์เราเข้าลิฟต์เราจะไปที่ชั้นสองกัน
ชั้นสองเหรอ
เข้ามาเข้ามาชั้นสองอยู่นี่อ่า
นี่ไง โอ้โอ้วับอุ้ย <laughs> อุ้ย
อ่า โอเควะ อุ้ยยิงยิง ยิง
นู่นนู่นเออ
โอเคโอเค
มันมันอาจจะละ อุ้ย พี่ พี่ปิดลิฟต์ทำไมอ่ะ
อ่ะ
อุ้ย
อืมเออ
นี่นี่เรามีกี่ชีวิตวะเนี่ย
เออ เออ อ่ะ
เออ
อ้าวชิบหาย
หมดแล้วพี่ หมดแล้วพี่
หมดแล้วใช่ไหม
<laughs> หมดแล้ว
โอเคเราวิ่ง
อื
ตามทางมาตามทางมาเลยเออ
ม เฮ้ย remember
อ๋ออย่าลืมวาง ที เอ็น ที ที่ลิฟต์วางไป
ต้องวางกี่อันวะแวบ
สองอันเลยอ๋ออันเดียวอันเดียวเดียวโอเคอ่า let's go blow up achievement now ไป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 เราทำภารกิจต่อไป
ว้า ว เออ
Super Secret อ้าวนี่ห้องลับมาแล้ว
อืม
เราอยู่ห้องลับแล้วมา อยู่ไหนกันเดี๋ยวเราวาง ที เอ็น ที ที่มุม
อืมหนูวางละอืม
อ่าน่าจะทางนี้มากกว่านี่ทาง
แล้ว หนูหนูก็เออมีความงงงวย
นี่ทางนี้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 มุมนี้เนี่ยมุมนี้ด้วย
ปึ๊บ
เออหมดยัง
หมด หนูหมดแล้ว เออ ตอนนี้ อ๋อ เฟดมาที่ห้องเว้ย bad guy bad
เค ทหารมาทหารมา
guy โอ้ยเอ้ย
มาหารมา ชิบหาย
อ่ะทำไมอ่ะ
ชิบหายเรา
เฮ้ย ยิง ยิงไม่ได้
มันบอกให้ drop ปืนไป
อ่ะอ่ะอ่ะ drop นะ drop drop drop
อ่ะ ทิ้งปืนซะ
อ่ะ
อ่าอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย มันยิงว่ะ
เฮ้ย เชดบ๊อบมาช่วยเราบ๊อบมาช่วยเรานายอยู่ที่นี่เหรอว่าไงเจนบ๊อบมาออกมาแล้วเออเฮ้ยมันก็บอกว่าประมาณเฮ้ย
เฮ้ย
เออเราเนี่ยลอบเข้ามาด้วยโคตรง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเรามีการพูดคุยสถานการณ์เล็กๆน้อยๆนะผมที่เราเจอมา
อุ้ย
โอ้โห
อือหือ เสียงแบบ
บ๊อบ เองก็ได้ บ๊อบเองก็ได้เสียสละตัวเองนะครับผมต่อสู้นะครับผมนี่เรามาฐานบัญชาการของเราแล้วนะครับผมสวัสดี
เย้ ขอบคุณครับ <laughs> เชื่อ
คืองี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่แบบเราอยู่ในห้องประชุมนะครับผมซึ่งการประชุมนี้ก็ทำให้เราเนี่ยไอ้เอเจนต์เอเจนต์นั่งไปเอเรานำเสนอเอเอเจนต์อยู่นี่
<laughs> บ๊อบวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
กดกดอะไรวะมามามาเดินตามมาเดินตามมาพลอย
อ่ะ แล้วมีเก้าอี้ให้เรานั่งทำไมวะเนี่ย
อ่ะเรานำเสนอไอ้นี่ไงว่าเราทำภารกิจสำเร็จแล้วนี่มามามา
อืม
come on dude โอ้โหนำสัก
เฮ้ย บ๊อบ
ริ้วเลยไฮบ๊อบ
บ๊อบ
สวัสดีบ๊อบกับสตีฟพวกไงเป็นไงบ้างในวันนี้อ่าโอ้ยเป็นไงไม่ต้องสนใจหรอกว่าทุกคนรู้ใช่ไหมว่านี่คือการช่วยเหลือของเราพวกเราน่ารักอ่าคุณน่ารักมากเลยจุ๊บจุ๊บ
ดัน อุ้ย นี่เนี่ย What
เราจะเริ่ม warm up กันไหมเอาเอากี่รอบดีวันนี้เอาสักห้าไหมนี่เราจะแข่งกันสักห้ารอบใช่ไหมเฮ้ยเจ็ดไปเลยเอาแน่นอนป่ะ
ฮะแข่งอะไรวะ
เอาวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกัน
เอาหลอมจริงหลอม
วิ่งแข่งกันเอ้ย
ไอ้ที่แสดงว่าหนูช้าสุดเลยอะเดี๋ยวนะ
ได้หนึ่งหนึ่งรอบแล้วหนึ่งรอบแล้วหนึ่งรอบแล้วอ่าสองรอบเฮ้ยเราต้องนำมันให้ได้นะเว้ยเออสองรอบมันวิ่งออกกำลังกายแข่งกันนะเนี่ยสามละสามละเออ
ไม่ได้เลย <laughs> เราวิ่งช้ากว่ามันเหรอเนี่ยเฮ้ยหนูนำด้วย
ปึ๊บปึ๊บ อ้าวชิบหายที่โลว่ะ
แต่ว่ามันไม่นับอ่ะ
หกแล้วหกแล้วหกแล้วมันนับที่สตีฟ
เออก็แย่หนูเดินก็ได้เดี๋ยวค่อยวิ่งตามมัน
เจ็ดว้าใครเป็นคนเข้าก่อนฉันว่าวิสาเฟิร์สกับ
เสร็จแล้ว
PloyiinG นะครับผมโอเคกูไอเดียคือ มึงเข้าก่อนนะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
พี่พี่ลังท้ายอะหนูหนูว่าเข้าก่อน
อ๋อเหรอ
หนูหนูเข้าก่อนสตีฟเมื่อกี้
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อโอเคโอเคงั้นไปข้างล่างกัน
เออ
นี่อะไรเอ่ยอ่านี่คือกฎง่ายๆนะตีให้ตกกันใช่ไหมอ่า
What อย่างนี้ก็ได้แหละ
ใช่
เกมนี้ได้กลับมาอีกครั้ง Are you ready
พร้อมยังพร้อมแล้ว set go
อืม ฮึบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ด่า เย้
โอ้ยรอบสองละ
Ready set go ปิ้วปิ้วปิ้ว
ตัวนั่นน่ะ
อึ๊บ
เอ้ย
ชึบชึบชึบเฮ้ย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 
เอ้ย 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 อ้าว
เย้อุ้ยตกใจหน้าสตีฟ
พลอยชนะไว้โอ้ว้าว
นอ
เงียบปากไปมันก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ
อืม
แน่นอนเดี๋ยวจะมีการนัดล้างตานะ
ตัวเรียกวะ
ไม่
บอสมาว่ะ
อ๋อบอสมาว่าไงว่าไงครับบอส missile มันกำลังตรงมาที่เราอ่ะฮะ ว่าไงนะแล้วเราจะทำยังไง